วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายไปให้ถึง ฝากดวงใจอ้ายลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจอ้าย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ม่อนแจ่มค่ะ แล้วก็เราก็เอารถขึ้นมาจอดข้างบนสุดค่ะ ค่าจอดรถสามสิบบาท คือดูรีวิวมาก็เยอะ ดูคลิปของคนอื่นก็เยอะ พอมาจริงๆอะไปไม่ถูกค่ะ ดีนะคะที่มีเจ้าถิ่นมาด้วยคนนึง สตรอเบอรี่น่ากินมากเลยค่ะ แดงมากค่ะ
ลองชิมไหมคะ
แม่ค้าค่ะ ขายสตรอเบอรี่เขาก็ให้สตรอเบอรี่มา หวานมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าขากลับอ่ะ เขายังขายอยู่ก็จะซื้อเขาอะค่ะ สวยดีอะค่ะ ตรงนี้อะค่ะ ที่เขาเล่นฟอร์มูล่ามงกันอะ แต่ว่าเกดอะเคยเล่นแล้วที่เขาใหญ่ มันต้องขึ้นไปบนนู้นนะคะ แล้วก็ลงมาภูเก็บตะวันค่ะ เขาให้ขึ้นไป ยี่สิบเมตรอะไม่รู้มีอะไรขึ้นไปดูกันดีกว่า มีให้เช่าชุดถ่ายรูปค่ะ แต่ว่าเขายังไม่เปิด ภูเก็บตะวันค่ะ เราเดินขึ้นมาบนสูงสุดแล้วนะ ค่าบำรุงก็คือ คือค่าเข้าอะค่ะ เด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบบาทค่ะ ภูเก็บตะวันค่ะ เขาบอกไฮไลท์อยู่ตรงที่ สะพานไม้ไผ่ข้างบนนอน วันนี้อะค่ะ เกดก็ตื่นแต่เช้า คือตื่นเต้นอะจะมาตอนหกโมงครึ่งแต่ว่าตื่นตั้งแต่ตีสามเตรียมของ มีกล้องอยู่สองอันคือ GoPro เจ็ด กับ GoPro เก้า ที่หยิบมาคือ GoPro เจ็ด ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ ไม่ใช่อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ มันคืออันนี้ค่ะ เขาบอกว่าสะพานไม้ไผ่อันนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ เป็นจุดชมวิว โอ้ สวยค่ะ
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่
ค่าเข้าชมของที่นี่คือ ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งปลูกดอกไม้ ดอกไม้ยังไม่สวยยังไม่ได้บานนะคะ เขาเก็บคนละสิบบาทเท่ากันหมดค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้มันยังต้นน้อยๆอยู่เลยอะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะขึ้นต่อไปอะค่ะ อีกเจ็ดกิโลข้างบนโน้น เราจะต้องเช่ารถขึ้นไปค่ะ ในราคาห้าร้อยบาทค่ะ สรุปว่าเกดก็ไปคุยกับคนขับรถมาแล้วค่ะ เขาบอกว่าไปกลับเจ็ดกิโลมันประมาณสามกิโลครึ่ง แล้วก็ จะให้ดีต้องไปดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังค่อยมาดูพระอาทิตย์ขึ้นละกัน วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นนานแล้วค่ะ ตอนนี้แปดโมงแล้ว ไม่รู้ดอกอะไรอะค่ะ แต่สวยดี แต่ตั้งแต่มาไม่มีใครตื่นเต้นกับดอกไม้เหมือนเกดเลย เกดเห็นทุกดอกสวยหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็สวยนะคะ เห็นเขาเขียนว่าม่อนแจ่ม Food and Coffee อะค่ะ
เจอกันเมื่อสองสามปี
เขามาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยค่ะ
ก่อน ผมยังละอ่อนละทน
ดอกไม้สวยค่ะ
เป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟน
มีใครดีดสล้อซอซึง อ๋อมีคนดีดกีตาร์อยู่ตรงโน้นค่ะ ไล่ดอกลมหนาว
นี่ไงไรส้มอะไรกอดหนาว
ฉันยังพร้อมช่วยเธอ
เตรียมตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน ไล่ดอกลมหนาวค่ะ อ๋อเสียค่าเข้าคนละสามสิบบาท อุ้ยดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้เป็นวิวที่เห็นรีสอร์ท มากมาย สวยงาม มีแต่เสียงหัวเราะเลยนะคะ ส่วนดอกไม้ส่วนนี้
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มี นาย ก็อยาก
มีทุ่งดอกหญ้าในจินตนาการด้วยค่ะ
จะเป็นน้องชายแล้วล่ะ ก็อยากจะเป็นน้องชายแล้วล่ะลาลาลา ลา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  ลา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  เจอกันเมื่อสองสามปี ก่อน
วันหนึ่งนะเกดจะต้องมานอนที่ใดที่หนึ่งตรงนั้นให้ได้เลยค่ะ ในวันที่หนาวๆอ่ะ แค่สวนดอกไม้ตรงเนี้ยค่ะ แบตหมดไปก้อนหนึ่งละ คือว่าค่าเข้าชมสามสิบบาท คุ้มมาก มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ มีดอกไม้เยอะมาก หลายสีสวยค่ะ ไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้าค่ะ เสียค่าเข้าคนละยี่สิบบาทค่ะ
ผม ยังละอ่อนและโทนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็น
ตรงโน้นเป็นสกายวอล์กค่ะ เออ มีคนเดินอยู่เยอะแยะเลย หนาวนี้ที่ดอยม่อนแจ่ม ตรงนี้เป็นสวนสตรอเบอรี่ไม่รู้ว่าพอถึง วันที่สตรอเบอรี่มันออกลูกแดงแล้วเขาให้เก็บหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ก็พอเห็นอยู่บ้างอะค่ะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ น่ารักดีค่ะ
น้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มี นาย ก็อยากจะเป็นน้องใจแล้วล่ะ ก็อยากจะเป็นน้องใจแล้วล่ะ
ตรงโน้นเกดเห็นมีสาวๆใส่ชุดม้งถ่ายรูปกันหลายคน เมื่อกี้ที่เกดเดินผ่านนะคะ ร้านยังไม่เปิด แสดงว่าตอนนี้เปิดแล้ว เขาก็เลยเช่าชุดมาใส่ถ่ายรูปกันนะคะ
ก็อยากจะเป็นน้องชายแล้วล่ะ
ที่นี่นะคะ ทุกมุม ทุกสวน ทุกสะพานก็คือต้องเสียค่าเข้าค่ะ อย่างเกดเสียค่าเข้าตรงสตรอเบอรี่นี้ ยี่สิบบาท ถ้าเกิดเกดอยากไปเดินสกายวอล์กตรงโน้น ก็ต้องเสียตังค์อีกนะคะ ไม่รู้เท่าไหร่ โอ้ยคนเต็มเลยอ่ะ วันนี้คือวันจันทร์นะคะ คนเยอะมากอะไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ที่ฟอร์มูล่ามงอะคนเยอะมากเลยอะค่ะ คือรถไม่ว่างตลอดเลยอะค่ะ มีผลไม้สดๆอะใหม่ๆขายเต็มเลยค่ะ มีของขายเยอะมาก
และทนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มี นายก็อยากจะเป็นน้องใจแล้วล่ะ ก็อยากจะเป็นน้องใจแล้วล่ะลาลาลา ลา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  ลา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  ลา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  เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและทนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มี นายก็อยากจะเป็นน้องใจแล้วล่ะ บ่อยากจะ น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไป น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไป แล้วเอินออกไปไอ้มอเตอร์ไซค์เงินผ่อนบ่ใจอ่อนก็เจ้า ไอ้ได้ยินอย่างมาพี่ใจแต่ว่า จะขายนาคาวาสักกัน พอไปถึงไอ้จะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงไอ้จะเบิ้ลน้ำมันคือน้องแก้ควันตายจังมันสาวมอเตอร์ไซค์ ไอ้ได้ยินอย่างมาพี่ใจแต่ว่า จะขายนาคาวาสักกัน พอไปถึงไอ้จะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงไอ้จะเบิ้ลน้ำมันคือน้องแก้ควันตายจังมันสาวมอเตอร์ไซค์
ค่ะตอนนี้อะค่ะเกดก็อยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ค่ะ ต้องเช็คอินก่อนใส่แมสด้วยนะสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อะค่ะ กำลังจะไปที่ Canopy Walk ค่าเข้าชมคนละสี่สิบบาทค่ะ รถคันละร้อย ตรงนี้เขาก็มีไว้ให้ถ่ายรูปสวยๆอะค่ะ
เมื่อกี้เข้าไปแล้วสองคน
ที่เกดกำลังเดินอยู่นี้คือ Canopy Walk ค่ะ เป็นไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่เลยค่ะ
เดินอ้อมไปที่เก่า เข้าคนหนึ่งอีกคนหนึ่งไม่ต้องเข้า นี่เจอกระจกแล้วกระจกแล้ว
เกดอะไม่ไม่กล้าไปยืนตรงนั้นอะ
ไอ้ไม้ไผ่เมื่อกี้น่ากลัวกว่า
<laughs> กลัว ข้างล่างมันสูงมากเลยนะ ตอนเดินมาแรกๆก็ไม่เป็นไรอะค่ะ แต่พอมองลงไปข้างล่างบ่อยๆแล้ว <laughs> เหงื่อเริ่มซึมแล้วอะ ข้างหน้าค่ะเป็นทางเดินกระจกอะค่ะ เกดอะคงไม่กล้าไปยืนแบบที่เขายืนกันอะ
เคยไป
มันคือทางเดินศึกษาธรรมชาติอะค่ะ มันสูงมากเลยนะคะ นู่นน่ะ เด็กๆเขาก็มาศึกษาธรรมชาติกันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราสแกนนะ นกอะค่ะ ต่างๆที่ในสวนพฤกษศาสตร์ ก็จะมีเสียงนก เนี่ยค่ะ ถ้าเราสแกนแล้วอะเราก็จะได้ยินเสียงนกนั้นๆที่เราสแกนนะคะ ที่กำลังจะลงไปเดินนี้คือเรือนกระจกค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ อุ๊ยหอมจัง หอมสมุนไพรอ่ะ เดินเข้ามาเนี่ย อ๋อ หอมใบเตยด้วย เด็กๆรู้จักต้นไม้เกือบทุกต้นเลยอ่ะ น่ารักจัง เกดเห็นเด็กๆที่มากันนะคะ เขาก็จะรู้จักชื่อดอกไม้เกือบทุกชนิดเลย เวลาเขาเดินผ่านดอกอะไรเขาก็จะเอ่ยชื่อดอกไม้นั้น น่ารักดีค่ะ พืชกินแมลง อ๋อแสดงว่าพืชที่อยู่ในนี้กินแมลง โอ้ยดอกสวยมากเลยอ่ะ
เนาะสีมันสีสี
สวยสวยเหมือนเรืองแสงขึ้นมาเลยอ่ะ
สีมันเนาะเรืองแสงนี่เนาะ
สีส้มอ่ะ มันชื่อหยดน้ำค้างใบชอนนะคะ มหัศจรรย์พืชกินแมลง พิงกุยใบยาว มันน่ารักมากเลยนะคะ มันกินแมลงด้วยเหรอเนี่ย วงสับปะรด ก็คงจะเป็นต้นไม้ที่คล้ายๆสับปะรด จริงๆด้วยค่ะ
สวยวะดูดิทำไมเขาทำสวยวะ
สวยจังเลยค่ะ เขาอะจัดสวนสวยมากเลยค่ะ เหมือนกำลังเดินอยู่ในซุ้มแต่งงานเลยอะ ตลอดทางที่เดินมาค่ะ ได้ยินแต่มีคนพูดว่าเหมือนอยู่ในจูราสสิกพาร์ค
เหนื่อย เหนื่อย
เหมือนอยู่ในจูราสสิกพาร์คไม่ใช่เหนื่อย นี่บัวอะไรอะทำไมไม่เคยเห็น อ๋อ มันชื่อบัวบาค่ะ พืชทนแล้งน่าจะเป็นกระบองเพชรนะคะ
มีดอกบัว
โอ้ กระบองเพชรจริงด้วย
ดอกบัวดอก
ใหญ่มากเลย
กระบองเพชร
กระบองเพชรอันใหญ่มากเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวก็ดูกระบองเพชร
มันใหญ่มากเลย เฮ้ยตื่นเต้น
ดูเด็กระบองเพชรอ่ะ ใช่ดูเด็
เดี๋ยวเกดจะให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหนอะค่ะ มันอะใหญ่เท่าตัวเกดเลยนะคะ อย่าไปจับของเขา เกดว่าเกดออกมาเดินนอกโดมดีกว่าค่ะ เพราะว่าข้างในโดมอะคนเยอะ เดี๋ยวจะไปถ่ายติดคนอื่นเขา สวนใหญ่มากเลยค่ะ เดินจนเหนื่อยแล้วอะยังไม่ทั่วเลย ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นโบตานิกอะค่ะ คาเฟ่อ๋อร้านกาแฟน่ารักดี ตอนนี้ค่ะเกดก็แวะมาที่ร้านริมนาราคาเฟ่แอนด์บิสโทรค่ะ มันร้านมันน่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่าคนก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเลยบอกว่าไปร้านอื่นดีกว่า หิวมากกลัวว่าจะรอนานนะคะ ก็เลยต้องย้ายร้าน คนเยอะมากอะ มาอีกแล้วค่ะ กูเนียฟอเรส
อ๋อคิว อาร์ นี่หว่า
มาแล้วมาอีก <laughs> มีเพื่อนอีกสองคนที่ยังไม่เคยมา
เรื่องของที่ นี่อะไรอะไปทำไมอะครับ
มาครั้งที่แล้วอะค่ะ ค่าเข้าชมห้าสิบบาท แต่ว่ารอบเนี้ย ค่าเข้าชมสามสิบบาท เพราะว่าดอกไม้มันก็เริ่มแห้งแล้วอะค่ะ มันไม่ได้บานสะพรั่งเต็มสวนนะคะ แต่ก็ยังสวยอยู่ค่ะ ตอนที่เกดมาครั้งที่แล้วอะค่ะ คือว่าต้นข้าวอะเขียวขจีเลยค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยต้นข้าวก็เริ่มออกรวงสีทองแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็คงจะเกี่ยวกันแล้ว สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ